สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ฟิล์มพระเครื่องอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ เป็นเหรียญ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่ทางวัดยังพอมีให้บูชาอยู่นะฮะ อันนี้เป็นรุ่นไตรมาส ห้าเก้านะครับ หรือรุ่นรุ่นมนต์มหาการ อันนี้เป็นเนื้อเงินลงยานะครับ สีน้ำเงิน ที่วัดตอนนี้เหลือสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งนะครับ เนื้อเงินลงยา ส่วนอีกองค์หนึ่งครับเป็น เหรียญพิมพ์เตารีดนะครับ เป็นรุ่นไตรมาสปีสองห้าห้าสี่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ที่วัดก็ยังพอมีให้บูชาอยู่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวัตถุมงคลที่ท่านใดที่ชอบวัตถุมงคล ที่ปลุกเสกนานๆนะครับ ผมจะแนะนำ จริงๆก็มีหลายรุ่นนะครับที่ยังตกค้างอยู่ที่วัดนะครับ คือหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยเวลาท่านสร้างวัตถุมงคลเนี่ย ถ้าอย่างเป็นพวกรุ่นไตรมาสเนี่ยคือปลุกเสกแน่ๆเนี่ยสามเดือนเต็มๆนะครับ แต่หลวงพ่อท่านปลุกเสกวัตถุมงคลทุกวันอยู่แล้ว อันไหนจำหน่ายก็จำหน่ายไป อันไหนที่ยังตกค้างอยู่ที่วัดนะครับ ยังจำหน่ายไม่หมด ก็จะเก็บไว้ในห้องวัตถุมงคลที่เป็นห้องที่เขาสต็อกเก็บวัตถุมงคลไว้ พอหน้าตู้ของที่วัด นะจำหน่ายหมด ก็จะไปเอาวัตถุมงคล จากที่เขาสต็อกไว้เอามาจำหน่ายต่อ อันไหนที่ยังจำหน่ายไม่หมดยังสต็อกเก็บไว้หลวงพ่อก็จะปลุกเสกแบบเนี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน ผมอยากจะบอกว่าท่านที่ชอบวัตถุมงคลที่ปลุกเสกนานๆนะครับ ผมแนะนำนะ ให้ไปเช่าที่วัด ไม่ใช่ว่าเช่าข้างนอกไม่ดีนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น คือข้างนอกก็ดีเหมือนกัน จะปลุกเสกนานไม่นานไม่เกี่ยวครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่า ท่านที่ชอบนะครับ ชื่นชอบแบบผมเนี่ย อยากได้วัตถุมงคลที่แบบว่าปลุกเสกนานๆอะไรเงี้ยครับ แนะนำว่าให้ไปเช่าที่วัด ยังพอมี วัตถุมงคลที่ยังหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ อ่าอย่างรุ่นนี้สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผ่านระยะมาตอนนี้ก็ ถ้านับตอนที่หลวงพ่อท่านมรณภาพก็ อยู่กับทางวัดมาหกปี สร้างแต่ปีห้าสี่ยังจำหน่ายไม่หมด บางรุ่นก็จำหน่ายหมดไปแล้วนะครับ หลายรุ่นเลย มันแล้วแต่ค่าความนิยมครับ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็อาจจะชอบแบบนี้ก็เลยทำให้หมดไวอะไรเงี้ยครับ มันแล้วแต่ถามว่าทำไมรุ่นนี้ถึงเหลือสต็อกไว้ คือบางคนก็อาจจะยังไม่ค่อยชอบรูปทรงอะไรเงี้ยครับ อาจจะชอบเหรียญรูปไข่มากกว่าอะไรเงี้ย เลยทำให้เหรียญรุ่นนี้ยังพอมีสต็อกไว้บ้าง ที่วัดรู้สึกจะเหลือเนื้อทองฝาบาทกับเนื้อเงินนะครับ ทองฝาบาทเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากี่ร้อย สามสี่ร้อยนี่แหละ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ย สองพัน บาทนะครับ ก็คือราคา ดั้งเดิมเลย ออกปีห้าสี่ราคาเท่าไหร่ก็ ตอนนี้ก็ปีหกสามก็ราคายังดั้งเดิมอยู่นะครับ ผมว่ารุ่นนี้หลวงพ่อปลุกเสกอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปีครับ เพราะพระเนี่ยตกค้างมาหกปีเต็มๆตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หลวงพ่อท่านมรณภาพปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะ อย่างน้อยก็ต้องอยู่ กับหลวงพ่อหลวงพ่อปลุกเสกอย่างน้อยต้องมี ห้าหก ปี ส่วนรุ่นนี้ก็ที่วัดเหลือน้อยแล้วนะครับ เหลือไม่กี่เหรียญละ มนต์มหาการนะครับ ที่วัดเนี่ยมีครบทุกเนื้อเลย ยกเว้นเนื้อทองคำกับเนื้อเงินหน้าทองคำ ก็ เหลือเงินลงยาสองสีครับ มี สีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีแดงหมดไปนานละ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อวะหน้ากากเงิน ทองแดง ทองฝาบาทนะครับ มีอยู่ ทองแดง ทองฝาบาทเนี่ยรู้สึกจะเหรียญละสี่ร้อยนะครับ เนื้อเงินเปล่าๆเนี่ย พันเก้า แล้วก็มีนวะ หน้าเงิน พันสาม เงินลงยา สองพันห้าร้อย ครับ ที่วัดยังพอมีนะครับ แล้วก็มีพวกรุ่นไตรมาส ห้าสี่ ไตรมาส ห้าแปด อะไรเงี้ยครับ ยังพอมี เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเหรียญนะครับ ผมอยากจะแนะนำ อย่างรุ่นนี้สร้างปี สองห้าห้าเก้า นะครับ ตกค้างจากวัด หลังจากที่หลวงพ่อมรณภาพก็ปีหนึ่ง อย่างน้อยผมเชื่อผมเชื่อว่าหลวงพ่อต้องปลุกเสกไม่ต่ำกว่าปีหนึ่ง หรือไม่ก็หลายๆเดือนนะครับ สวยนะ เงินลงยา นี่เป็นเนื้อเงินลงยา จำนวนการสร้างไม่เยอะนะ รู้สึกจะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หรือเปล่า ลองดูในประวัติ ดูในโบชัวดูฮะ ด้านหลังก็จะเขียนมนต์มหาการ ถ้าเป็นเงินลงยาตอกโค้ดตรงนี้หนึ่งตัว ตอกวอถอหนึ่งตัว แล้วก็มีหมายเลขนะครับ ลานหมายเลข หลวงพ่อเพี้ยนอัคคธรรมโม วัดเกริ่นกฐิน ลพบุรี ไตรมาส สองห้าห้าเก้า นะครับ เป็นเหรียญทำสวยนะครับ ด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อ แกะออกมาได้เหมือนมีชีวิตเลยนะครับ ถือว่าสวยนะรุ่นนี้ รอยตัดด้านข้างครับ รอยตัด ตัดแบบหยาบๆหน่อยนะฮะ นี่ เผื่ออนาคตมีเก๊นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรอยตัดก่อน รอยตัดก็ประมาณนี้ครับ คล้ายๆเหมือนขอบสตังค์เหมือนกันนะดูดีๆเนี่ย อีกรุ่นหนึ่งครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็น เตารีดนะครับ ปีห้าสี่ ด้านหน้าก็มีโค้ดวอถอตัวหนึ่งฮะ อ่า รู้สึกเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า โค้ด พอพานหรือเปล่า น่าจะโค้ดพอผ่านมาผมดูกันอ๋อโค้ดวอถอ โค้ดวอถอนะครับ นี่องค์นี้สวยนะจมูกโด่งๆนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนปีห้าสี่มีหลายเนื้อเหมือนกันนะ มีทองคำ เงินหน้าทองคำเนื้อเงิน ทองฝาบาทนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับแล้วก็มีโค้ดพอพาในในในระฆังมีโค้ดตัวหนึ่งมีหมายเลขแล้วก็ตัวนี้ ถอดมาจากลายนิ้วมือของหลวงพ่อนะครับก็เลยมาใส่ไว้ในเหรียญด้วย ไตรมาสสองห้าห้าสี่นะครับวัดเกริ่นกฐินลพบุรี ก็ถือว่าออกแบบสวยท่านใดสนใจนะครับลองติดต่อ กับทางวัดดูเดี๋ยวผมจะให้เบอร์เบอร์ไว้นะครับลองสอบถามดู ถ้าเขามีบริการจัดส่งอะไรยังไงก็ลองลองติดต่อทางวัดดูนะครับ ผมขอเป็นสะพานบุญนะครับ ก็ท่านใดสนใจวัตถุมงคลนะครับลองลองติดต่อวัดดูผมว่าน่าจะมีบริการจัดส่งนะ ลองติดต่อทางวัดดูนะครับ ผมก็ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็มาแนะนำวัตถุมงคลดีๆด้วยนะครับปกติผมเป็นคนเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่ออยู่แล้ว อันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับท่านใดที่สนใจนะครับอยากได้วัตถุมงคลดีๆไว้บูชาราคายังไม่แพง นะครับไม่ต้องไปเสี่ยงว่าจะต้องไปเช่าเองโดนเก๊ไหมแท้ไหมอะไรเงี้ยครับ คือเช่าจากทางวัดแล้วสบายใจแน่นอน พระแท้แน่นอนไม่มีการสร้างเสริมไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับที่ตกค้างเนี่ยมันอยู่ที่ค่าความนิยมของคนมากกว่า คนอาจจะไม่ชอบรูปทรงนี้เลยทำให้ตกค้างที่วัดนานหน่อยนะครับมันมันไม่เกี่ยวกัน เพราะหลายๆรุ่นเนี่ยที่สร้างมาเนี่ย เยอะมากเลยนะปีหนึ่งออกอย่างน้อยก็ต้องมีสองรุ่น สองสามรุ่นอะไรเงี้ยครับบางรุ่นก็จำหน่ายหมดตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้ว บางรุ่นก็อาจจะอยู่นานหน่อยนะครับอยู่ที่ความสวยงามเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างรุ่นเตารีดบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้ครับอาจจะไม่ชอบรูปไข่อะไรเงี้ย นะครับท่านใดสนใจนะครับลองติดต่อทางวัดดูเดี๋ยวผมให้เบอร์กับทางวัดเกริ่นกฐินไปนะครับลองสอบถามดูผมไม่แน่ใจนะ ลอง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 สอบถามทางวัดดูนะครับ สำหรับวันนี้อ่า ก็ ถ้าผมได้พระอะไรมานะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะลง YouTube บ่อยๆนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดนะ ต่อไปจะเป็นวัตถุมงคลอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ